สดชื่น หวานฉ่ำและยำใจกันไปกับแนวทางบาสเกตบอล NBA รอบเพลย์ออฟในรอบรองชนะเลิศครับ มื้อเช้านี้เป็นไปตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ทางด้านคลีฟแลนด์คาวาเลียก็สามารถบุกไปเอาชนะอินเดียนาเพเซอร์ได้ถึงเกนบิดฟินเฮาส์ไปได้อย่างขาดลอย เมื่อเช้านี้แม่ทัพของทางด้านอินเดียนาเพเซอร์อย่างไทริสแฮริเบอร์ตันลงสนาม 30 นาที field goal น้อยจัดเหมือนรู้ว่าวันนี้ไม่แม่นเลยไม่ค่อยอยากยิง ยิงไป 8 ลงแค่ 2 ลูกเท่านั้นเองผิดกันกับแม่ทัพของทางด้านผู้มาเยือนอย่างคลีฟแลนด์ครับโดโนแวนมิเชลวันนี้ครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทำแต้มครับ 43 แต้ม และได้ตัวหลักกลับมาอย่างดานิสจาเลก็เอมวี่มูฟวี่ก็ผมบอกนะครับว่าถ้า 2 คนนี้กลับมารับรองว่าคลีฟแลนด์คาวเลียจะสามารถบุกมาเอาชนะได้อย่างแน่นอน ใครคิดว่าเพเซอร์นำก่อน 2-0 ต่อซีรีส์นี้ ผมคิดว่าคลีฟแลนด์คาวเลียจะกลับมาเอาชนะ เพเซอร์ได้ในท้ายสุดไม่เชื่อครับคอยดูในช่วงเกมที่เหลืออยู่ ขอแสดงความยินดีกับใครที่ไปตาม 1 ตัวเน้น 1 ตัวชัวร์ของผมด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีบาสเกตบอล NBA รอบรองชนะเลิศ 1 คู่เช่นเดิมมาฝากกัน จะเป็นคู่ไหนมาตามชมแล้วฟังกันในคลิปกันได้เลยครับสำหรับใครที่ต้องการแนวทางบาสเพิ่มเติมง่ายๆเลยปัดขวาตามรูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าครอบครัวอยู่ ใครเป็นคอบาสอยากลุ้นบาสไปกับผมไม่ควรพลาด หรือแอดไลน์มาที่ @ppoland แล้วก็ AI7 1 คู่ครับ 1 เดียวในวันนี้มาที่สนามเมดิสันสแควร์การ์เด้นนิวยอร์กนิกวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางด้านบอสตันเซลติกคู่นี้ก็เหมือนกับอีนาเพเซอร์เป๊ะเลยทางด้านเจ้าบ้านเนี่ย ฉกฉวยเกมความได้เปรียบที่ทีกันได้มาก่อน 2-0 ซีรีส์ณเวลานี้ ผมมองว่าคู่นี้เนี่ยนักบาสเนี่ยดูแล้วคุณภาพผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะค่อนข้างสูสีกัน แต่เหลื่อมๆเนี่ยไปทางเซลติกเนี่ยจะดีกว่าเล็กน้อย โดยนะครับในเกม 2 เกมแรกเนี่ยบอสตันเซลติกเนี่ยมันแบกกำแพงแบกแฮนดิแคปเนี่ยแพงเกินไป ก็เลยทำให้ไปไม่ถึงฝั่งฝันและกลับมาแพ้ซะอย่างนั้นแต่วันนี้มาเล่นที่บ้านนิวยอร์กนิกเองเนี่ย rate เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะปรับลงมาปรับต่ำลงมา เป็นทางด้านบอสตันเซลติกต่ออยู่ที่ประมาณ 5 แต้ม 5.5 เหมือนกับทางด้าน OKC ปลุกไปต่อเลย ก็ถือว่า 5 แต้ม 5.5 ตรงที่เปิดมาก็ถือว่าค่อนข้างแรงเช่นกันนะ ผมมองว่าก็แอบแรงอยู่ในบ้านตัวเองต่อ 10.5 พอมาเยือนต่อ 5.5 ลาสเวกัสหรือว่ามองว่าคงไม่มีการกวาดซีรีส์ 3-0 แน่นอน วันนี้นะครับทางด้านบอสตันเซลติก ในความคิดผมนะ ผมคิดว่าบอสตันเซลติกเนี่ยจะบุกมาเอาชนะในเกมนี้ เพราะว่า 2 เกมที่ผ่านมาจามาลมูเซล่าเนี่ยมีข้อผิดพลาดต้องกลับไปศึกษาต้องกลับไปเรียนรู้แก้เกม จะมาแพ้ 3 เกมติดอันดับ 2 และเต็ง 1 ที่คว้าแชมป์ในรายการนี้ได้ยังไง ณ เวลานี้บอสตันเซลติกก็บอกว่าครับร่วงหล่นลงมาเป็นอันดับ 2 อันดับ 3 ครับในการที่คว้าแชมป์อันดับ 1 ตอนนี้คือ OKC เริ่มสั่นคลอนนะครับ OKC เมื่อเช้านี้แพ้ไป 5.5 ในวันนี้ผมคิดว่าบอสตันเซลติกครับ จะช่วยกันรวมใจรวมกำลังกัน จะเอาชนะทางด้านนิวยอร์กนิกได้ในเกมนี้ครับ ถูกจะจัดขัดใจสวน ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ตามมาที่บอสตันเซลติกใส่เต็มข้อใส่เต็มเครื่อง ใส่เต็มแข้งวันนี้จะไล่ซีรีส์มา2-1 เกม อย่างแน่นอนครับ ใครที่ตามผมในวันนี้ขอทุกคนโชคดีเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ